สวัสดีครับผม ไอ้หนุ่มโคราชมาดเซอร์รายงานตัวครับผม ตอนเย็นๆ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคน แล้วก็คนที่ติดตามครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน ก็วันนี้ไอ้หนุ่มโคราชมาดเซอร์ก็มา คือหัวข้อเดียว คือภาษาโคราชวันละคำครับผม วันนี้ฉันจะมาเสนอคำว่า จำโอ จำโอ สะกดยังไงก็คือ จอจาน สระอำ ออ่าง สระโอ แล้วก็ไม้ตรีน่ะ ไม้จัตวาเนาะ ไอ้ไม้เลขบวกน่ะ หรือจำโอ ออกเสียงให้ถูก โอ ไม่ใช่จำโอนะ จำโอ ครับ จำโอเนี่ยก็หมายความว่า อ้วกก็ไม่ใช่เด้อ จะอ้วกหรือว่า ถ้าอ้วกแบบกองใหญ่ๆ เนี่ยเขาเรียกว่า รากแตก รากแตนนั่นน่ะ จำโอเนี่ยคือเป็นคำจำเพาะ ใช้กับเด็กน้อยไปเนาะ ใช้กับเด็กน้อยเนี่ย เด็กน้อยจำโออย่างเงี้ย ก็จะอ้วก มันจะอ้วก เหมือนไม่อ้วกหรอก แต่ว่าผะอืดผะอมน่ะ น้ำลายแตกอะไรเงี้ย น้ำลายออกนิดหน่อยเนี่ย เขาเรียกจำโอ มันเป็นอาการแบบผะอืดผะอม ใช้ก็ได้กับเด็กน้อย คนใหญ่ โอ้ย กินเหล้ามาจำโอนี่ก็ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้ ใช้กับเด็กน้อย เฮ้ย ลูกมึงเป็นไรจำโอเมื่อคืนเลย เมื่อคืนเนี่ย เออ อย่างงี้ได้เนาะ เออ ใช่ อย่างงี้แหละ จำโอ ภาษาโคราช ถ้าเป็นเด็กน้อยสมัยใหม่ก็อาจจะ ไอเว้ย จำโอนี่ไอเว้ย จะว่าอีกแหละครับ มันเป็นภาษาจำเพาะ ภาคอื่นก็อาจจะบ่รู้ดอก มีโคราชนี่แหละ ที่เขาพูดกัน คำว่าจำโอ <laughs> คนเฒ่าพูด คนเฒ่าก็พาพูด ฉันก็ได้ยินอยู่ ฉันได้ยินบ่อยอยู่ดอก เด็กน้อยจำโอ เด็กน้อยอ้วก ประมาณเนี้ย อ้วก บ่ได้อ้วก อ้วกหมาย รากมากมายดอก อ้วกเป็นน้ำ เป็นเหมือนจะคอแข็งน่ะ จะผะอืดผะอมน่ะ กำลังจะอ้วกเนี่ย เขาเรียกว่าจำโอ ครับผม ภาษาโคราชวันละคำจากฉัน ไอ้หนุ่มโคราชมาดเซอร์ เด้อ ก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ พูดอะไรที่เองถนัดนี่แหละ ก็ขอบคุณไปทางครีเอเตอร์มืออาชีพเด้อที่แนะนำเรื่องต่างๆ มา ฉันก็ทำตามไปเรื่อยๆ ทำดึงไม่ทำดึง ก็บางทีเวลาก็บ่ค่อยมีดา ก็ขอบคุณไปคนที่ติดตามแล้วก็ให้ความเห็นอะไรต่างๆ ก็อันที่ตอบคอมเมนต์ บางทีก็ตอบไม่ได้เด้อ บางทีก็ไม่ได้กดเข้าไปดูดา มันก็ไม่มีเวลาดานะครับ ก็เลย ก็อยากจะตอบแหละ มันก็ไม่หลายดอก แต่ว่าก็ตอบดึงไม่ตอบดึงก็อย่าว่ากันเด้อ ไม่ใช่ไม่ใส่ใจดอก ใส่ใจอยู่ แต่ว่าฉันไม่ค่อยมีเวลา ก็เข้าไปดู บางทีก็ไปทำนู่นทำนี่มาก็มืดค่ำดึกดื่น มันก็เลยที่มันก็นอนดึกหน่อย ไม่ค่อยได้ดา ต้องตื่นแต่เช้า ครับผม นี่ก็เสียงยังไม่เท่าไรดา ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ อาการไม่ค่อยดีดา มันก็ไม่หายเท่าไรดอก มันก็พอได้อยู่ ก็เดี๋ยวไปกินยาสักหน่อยหนึ่งก็กินเรื่อยๆ ครับผม สวัสดีครับผม